สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างตึกออฟฟิศมิกซ์ยูสแห่งใหม่ในย่านเอกมัย ที่ตอนนี้ก่อสร้างไปจนเกือบเสร็จ ใกล้จะเริ่มงานตกแต่งภายในกันแล้ว และโครงการนี้ก็คือ APACTower อาคารสำนักงานเกรด A พร้อมพื้นที่พาณิชย์ขนาดใหญ่ติดรถไฟฟ้าแบบจัดเต็ม บนถนนสุขุมวิทบริเวณหัวมุมแยกเอกมัยใต้ ซึ่งโครงการนี้ก็พัฒนาโดยบริษัท APACLand นะครับ ตัวโครงการเขาก็ออกแบบเป็นอาคารรูปทรงเรียบหรูทันสมัย มีความสูง ยี่สิบหก ชั้น และชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร มาพร้อมจุดเด่นคือโซนพื้นที่ร้านค้าขนาดใหญ่หน้าอาคาร ที่เมื่อแล้วเสร็จก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งแฮงค์เอาท์แห่งใหม่ที่น่าสนใจในย่านเอกมัยเลยด้วยครับ สำหรับการใช้สอยพื้นที่ภายในอาคาร เขาก็จะแบ่งเป็นพื้นที่พาณิชยกรรม สอง ชั้นล่างสุดที่เราพูดถึงกันไปแล้ว ซึ่งสำหรับคนทั่วไปก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยทีเดียว ส่วนที่อยู่ถัดขึ้นไปก็จะเป็นที่จอดรถบนอาคาร หก ชั้น พื้นที่สำนักงานให้เช่า สิบแปด ชั้น และที่ชั้นใต้ดินก็จะเป็นที่จอดรถอีกหนึ่งชั้นครับ นอกจากนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ว่าทางโครงการเขาก็ได้มีการก่อสร้างทางเดินเชื่อมต่อจากโซนร้านค้า เข้าสู่ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารของสถานีรถไฟฟ้าเอกมัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้บริการด้วย ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการติดตั้งโครงสร้างหลักของตัวทางเดินลอยฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดยล่าสุดณต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโครงการเขาก็ได้ก่อสร้างตัวอาคารไปจนถึงชั้นบนสุดแล้ว แล้วก็มีการติดตั้งผนังกระจกรอบอาคารไปครบทุกชั้นแล้วด้วยเช่นกัน โดยเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการได้ภายในปีนี้ หรืออย่างช้าก็ไม่เกินต้นปีหน้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการ Mixed Use ติดรถไฟฟ้าที่น่าติดตามเลยจริงๆ โดยเฉพาะโซน retail ที่ดูแล้วน่าจะออกมาสวยอลังการใหญ่กว่าที่คิดไว้ก่อนหน้านี้พอสมควรเลย ยังไงก็รอติดตามชมกันในเร็วๆนี้ครับชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ